สามห้าห้า ค่ะ ชุมทางบ้านหนองประดู่เหลืออีกแค่หนึ่งนาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพ หกโมงสี่สิบนาทีค่ะ สามห้าหก เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ในขบวน เก้าแปดห้า เป็นขบวนสินค้า ในชานชาลาที่แปดก็มีอีกขบวน เดี๋ยวจะไปดักที่ยมราช วันนี้ตู้จอดเยอะเลย ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ โอ้ ไล่สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งยังไม่ได้ทางเลย มาดูว่าสองแปดสองจะเข้ามาไหม โอ้โห สามเก้าหนึ่งได้ท แล้ว สามห้าห้าตาม โอ้ เฮ้ยวิ่งตัดหน้ารถไฟ ที่หยุดรถยมราชค่ะ สามห้าห้า คล่องตัวมากสำหรับรถดีเซลราง ปลายทางบ้านหนองประดูค่ะสำหรับขบวนนี้ เสียงสัญญาณให้เครื่องกั้นลงอีกครั้ง ที่ยมราช มาดูว่าจะเป็น สองแปดสอง หรือไม่ สองแปดสอง ค่ะ จากกระบินบุรี เป็นรถดีเซลรางอีกขบวน มาเร็วมาก เมื่อกี้ยังแวบๆอยู่คลองตัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งมารอ สามเก้าหนึ่ง ไล่กันมาติดๆเลย สามเก้าหนึ่ง ค่ะ ชุมทางฉะเชิงเทรา ได้เป็นพี่ใหญ่ใจดีวันนี้ กำลังจะขอทาง ส่วนเครื่องกั้นนั้นให้สัญญาณลงแล้ว แต่ก็ยังมีรถผ่านไปผ่านมา เครื่องกั้นลงหมดทุกส่วน พี่ใหญ่เตือนแล้ว สี่ห้าห้าศูนย์ทำขบวน มาอีกขบวนค่ะ ไม่ให้เสียเวลา นานลั่นแล้ว สามศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่ สามสี่หนึ่งค่ะ กรุงเทพแก่งคอย ขบวน สามสี่หนึ่ง กรุงเทพแก่งคอย โอ้ ไล่กันมาติดๆเลย วันหยุดค่ะ รถยังติดขนาดนี้เลย คงไม่รออีกแล้ว เพราะว่าขบวนที่จะมาอีกครั้งก็จะเป็น ห้าโมงสี่สิบ เลย ตอนนี้ ห้าโมงสิบ นาทีแล้ว กลับบ้านเร็วหน่อยสักวัน หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ